อ๋อ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้หนุ่มแมน หนุ่มแมนที่เคยเดินนะครับ ตอนนั้นผมทำคลิปน้องเขาเดิน แต่วันนี้ได้รถซาเล้งจักรยานครับ ซาเล้งจักรยานขึ้น ซึ่งประกอบขึ้นมาเองครับ ธรรมดาจะเป็นรถพ่วงใช่ไหมน้องแมน ธรรมดาจะเป็นนี่ครับ ตะขอนี่ฮะ ตะขอ อันนี้น้องเขาเดินมาเขาก็เก็บมาตามไหล่ทาง นี่ก็เป็นน้ำมันเครื่อง นี่ครับ สลักตรงนี้ฮะ สลักที่ใส่รถเข็น ที่ใส่รถเข็นเมื่อคลิปคราวก่อน แต่นี้แกจะพัฒนาขึ้นมาก็จะเป็นรถซาเล้งจักรยาน แล้วก็จะมีร่มอีก <laughs> นะครับ บางครั้งบางทีเดินทางไปก็ต้องเอาหลานไปด้วยใช่ไหมน้องแมน โอ้ เอาหลานไปด้วยก็จะกั้งร่มตัวนี้แหละ เพื่อให้กันแดดให้กับหลานสำหรับเดินทางไปเก็บขยะตามไหล่ทางนะครับ พัฒนาขึ้นมาหน่อยครับ พัฒนาขึ้นมาหน่อย วันนี้ผมเห็นที่ท้ายบ้าน ก็เลยจอดรถให้น้องเขามาเอาขวด เอามาเลยน้องแมน เอามาเลยครับ เอามาเลย เอาขึ้นมาเลยครับ เลือกดู นี่ก็ให้น้องเขาเก็บเอาขวดนะครับ ที่สะสมไว้ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำกรดที่หยอดยางพาราหรือขวดเครื่องดื่มต่างๆ นะครับ ให้น้องเขาฟรีๆ เลยวันนี้ อ้าว เก็บใส่ไว้ เป็นรถซาเล้งครับ วันนี้รถซาเล้ง นี่ก็เป็นขวดเหล้าแม่โขงนะครับ อ้าว เอาเนี่ย เอาใส่เลยครับน้อง นี่พร้อมแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่นี่ก็ให้น้องเขาไปนะฮะ แบตเตอรี่นี่ใช้ได้อยู่ แต่เพิ่งจะถอดออกนะครับ ก็มอบให้น้องเขาไปเพื่อจำหน่าย มะเขือเปราะด้วยครับ นี่มะเขือ ให้น้องเขาไปต้มยำทำแกงกิน มีแบตเตอรี่หนึ่งลูกนะครับ ที่มอบให้น้องเขา แล้วก็ขวดเหล้าแม่โขงเปล่า แล้วก็ขวดเครื่องดื่ม ขวดน้ำกรด ให้น้องเขา มะเขือเปราะ แล้วก็คงจะมีแค่นี้ครับ ก็ให้น้องเขาเดินทางนะ เดินทางกลับบ้าน ช่วยเหลือได้ก็เท่าที่ช่วยเหลือได้นั่นแหละครับ บวดฟักทองอีกนะครับ หนึ่งถุง ทำใส่บาตรเมื่อเช้า ให้กับน้องแมนนะครับ ก่อนเดินทางกลับบ้าน ขอให้โชคดีครับ ให้โชคดี อ้าว เดินทางกลับบ้านครับ สวัสดิภาพครับ น้องแมน ไปครับ เป็นกำลังใจครับ เป็นกำลังใจ แสดงว่าฐานะขยับขึ้นสักหน่อย <laughs> เป็นซาเล้งจักรยานครับ ไม่ใช่ซาเล้งมอเตอร์ไซค์ แต่จะมีพ่วงอีกต่างหาก แต่วันนี้ไม่ได้เอาพ่วงมานะครับ เพราะไม่ได้เดินทางไกล คิดว่าจะหาเลาะเก็บแถวแถวบ้านแล้วก็กลับบ้าน พอดีไปเจอกันที่ท้ายบ้าน ผมก็เลยนำให้น้องเขามาเอาขวดนะครับที่บ้าน มีอะไรจะพูดไหมครับ ไม่มีเนาะ
ไม่มี
เออ ไม่มี <laughs> น้องเขาพูดไม่ค่อยเก่งครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ โชคดีครับ